โอ้สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ นี่เรามีการ ตำส้มตำบนเรือด้วยนะอือหือ ฟังเสียงน่าจะเป็นมืออาชีพครับ เสียงฝานนะ
อืม
เสียงสับดังฉับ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 นะครับ
อืม
กรอบนะฮะนี่มะละกอกรอบนะ น่าจะเป็นพันธุ์ แขกดำนะฮะ ที่ว่าเวลามันสุกแล้วมันจะหวานนะพันธุ์เนี้ย ก็เหมาะสำหรับมาตำส้มตำนะฮะกรอบๆนะครับบนเรือนะครับ มันมีโอ้โหดูครับ ของเราจะมีอุปกรณ์นะ มีครก มีสากเรียบร้อยครับ นี่มีอะไรบ้างเอ่ย มีแตงกวา มีถั่ว มีอะไรเตรียมไปพร้อมไม่ด้านนี้แล้วนะครับ นี่ กับภารกิจ ดำน้ำยิงปลานะครับ กับ SunitJo Travel แล้วก็อันแน่ออนทัวร์นะ ทีมงานกำลังไป หาอยู่นะครับ ยังไม่มีใครเฮเลยฮะ รู้สึกว่ามีคนนึงมั้งครับ ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับว่าตัวใหญ่แค่ไหนแล้ว นี่ตอนนี้เรา ก็เป็นเรือขนาดย่อมนะฮะก็สามารถทำ อาหารทำอะไรกินบนเรือได้ปิ้งย่างได้นะครับ เวลาได้หมึกได้อะไรนะครับ ของ เกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทนี่ครับ สามารถทำ กิจกรรมแบบนี้ได้นะฮะ กับการตำส้มตำบนเรือนะครับ แล้วก็ย่างหมึกบนเรือนะครับ กินได้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมาตำกันนะฮะนี่ครับเตรียมไว้แล้วนะฮะ โอ้นี่ครับเดี๋ยวผม ใส่พริกแค่นี้เหรอ
เอาไหมคะ
ฮะ
เอาอีกไหมคะ
อีกหน่อยนึง พริกนี้ไม่เผ็ดหรอก อืมโอเค เขาบอกว่าเวลาตำส้มตำเนี่ยต้องใส่เศษมะละกอเข้าไปหน่อยนึงด้วย มันถึงจะ ใส่เข้าไปอย่างนั้น นี่แบบนี้ อันนี้ครกแรกนะฮะครกแรกจะเริ่มเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เราใส่สูตรไหนเอ่ย ปูปลาร้าเหรอ
อ่าปูปลาร้า
รู้สึกจะมีปูด้วยนะ อ่า ปูปลาร้านะครับ นี่
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าเหรอ
ใส่
ใส่อะไรบ้าง
น้ำปลา
น้ำปลา ไม่ได้เอามาเป็นขวดเนาะ เราเราแกะใส่นี่เลยไหม ใส่ถ้วยไว้อ่า อุปกรณ์เราเยอะไปนิดนึงนะฮะ ผมมีแบบตำไทยด้วยใส่ถั่วนะครับ น้ำปลา น้ำปลาเยอะนะฮะ
กะเอาก็ได้นะคะ
ได้จับเลย เอาสูตรของ ทาง สุพรรณทางนู้นก่อนนะครับ
อันนี้คือ
น้ำตาล
น้ำตาลทรายนิดนึง
น้ำตาลทรายนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่าส้มตำปูปลาร้าป่ะ
ค่ะ
ส้มตำปูปลาร้านะครับ อันนี้เขาตำขายนะฮะ ที่บ้านตำขายไหมครับ
เมื่อก่อนทำค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ตำตำขายด้วยอ้าวแล้วครับในคลิปแล้วครับแหมผม
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนทำเองแม่แม่ตำ
อ้าวแล้วใครทำอ่ะ อ๋อแม่ตำเหรอนึกว่าตำเอง
ก็มีบ้างแต่ว่า
แล้วเวลาตำแล้วลูกค้าพูดว่าไงมั่ง เอาตังกูคืนมา อ๋อไม่ใช่ครับอร่อยฮะ
อันนี้ใส่
ผงนัวหน่อยนึงอ่าผงชูรสนิดนึง
ชูรสนิดนึง
ส่องดูครับแอบส่องดูครับ อ๋อเขาลองแบบไม่เปรี้ยวนะ ถ้าคนทางอีสานเขาจะไม่ค่อยกินเปรี้ยวนะอ่า
ไม่กินเปรี้ยว
ถ้าคนทางภาคกลางชอบกินเปรี้ยวนะ
ถ้าคนภาคกลางจะชอบเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานนะ อืม
ถ้าคนอีสานเขาจะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยใส่น้ำตาลเท่าไหร่
อ่าใช่ครับไม่ค่อยชอบน้ำตาล
แต่เขาจะใส่ชูรสเยอะ
ใช่ จังหวัดที่กินชูรสเก่งที่สุดแล้วผมว่าจังหวัดยโสธรนะ สุดยอดนะครับอือหือกินเก่งมากใช่
อ๋อ เยอะมากใช่ไหมคะ เมื่อกี้ใส่นิดเดียวเอง
เขาใส่เยอะเขาบอกว่าถ้าใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยว่างั้นนะครับ เอ๊ะเส้นเรา อ๋อแค่นี้พอก่อนใช่ไหม
เอาตัวไหมคะตอนไหมคะตอน
ได้ได้ นิดนึง อันนี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับที่มาตำส้มตำบนเรือนะครับเป็นเรื่องแปลกอยู่นะครับ ปกติก็ไม่ได้เอามาทำกันนะ
ปกติก็ได้กินอาหารทะเล
โอ้โห อ่าปกติกินอาหารทะเลนะครับ
แล้วก็ใส่นี่ค่ะ
ใส่อะไรบ้าง
มะเขือ
อ๋อมะเขือ
แล้วแต่เราชอบใส่เยอะ
เขือเทศกับกับมะเขือเปราะมะเขือ
มะเขือ มะเขือเปราะ
เหรอ
กับมะเขือเทศนะคะ
เขือเทศ
เมื่อเมื่อกี้ลืมใส่ถั่ว
อ๋อจริงถั่วต้องตำด้วยนะ
เออ <laughs> คลุกไปแล้ว
ไม่เป็นไรกิน อืมใส่ถั่วด้วย
คลุกแรก
ถ้าทางจะมืออาชีพอยู่นะครับ
พอดีถั่วมาไอ้นี่ ถั่วมันพอ
ถ้าตำไม่เป็นเขาบอกว่ากระเด็นใส่ลูกตาเลยนะครับ
นะคะ
<laughs> ถ้าตำไม่เป็นนะฮะกระเด็นบึ้มเลยฮะ
<laughs> แสบสิคะ
นี่เลย
เดี๋ยวต้องชิมก่อนค่ะ
ชิมก่อนเนาะ
ว่ามันเป็นแบบไหน แล้วค่อยใส่นี่
ถ้าไม่อร่อยเราก็เราก็โยนทิ้งใหม่แล้วก็ตำใหม่
ไม่เป็นไรเราก็ปรุง
ปรุงใหม่
เอาพี่พี่พี่โจลองชิมสิคะ
ไม่เอา กินไปกินกินไปเถอะไม่เป็นไร
มันเค็ม พี่โจกินเค็มใช่ไหมคะ
อ่าได้ได้
น้ำตาลอีกหน่อยไหมคะ
ได้ได้เอาตามสบาย
ปกติไอเนี้ย น้ำตาลอะถ้าผักเก่าจะใส่น้ำตาลปี๊บ
เหรอ
แต่คนอีสานอะเขานิยมใส่น้ำตาลทราย
อืมเริ่มหอมนะครับเริ่มหอมแล้ว น้ำลายเริ่มแตกแล้วครับ อ๋อนี่ใส่มะละกอนะฮะ
นี่ค่ะมะกอสับเองปกติตามร้านนะเขาจะขูด
สับเอง เฮ้ยขูดไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยค่ะ
สู้สู้สับแบบนี้ไม่ได้
ถ้า
สับแล้วฝานอย่างเงี้ย
ถ้า เคล็ดลับส้มตำนะต้องต้องสับเองอร่อยแน่นอนเลย
อ่าสับเองแล้วฝานใช่ ถ้าขูดนี่มันแหมมันไม่เข้าเนื้อ
แล้วก็ อย่าใส่มะกอเยอะ
อย่าใส่มะละกอเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่าใส่เยอะ
เพราะว่ามันจะเสียสูตรรสชาติมันจะเสียรสชาติ
เนาะ แล้วกินอะไรมันใส่นี่น้อย
ปู เอาปูไปไหนแล้ว
เพราะปูหายครับ
ปูอยู่นี่
อืมปูอยู่นี่
อืมลืม
อันนี้ตำโดย ใครเอ่ยเอ่ยชื่อไหม
ได้ค่ะ
อ่าตำโดย Q Channel นะครับนี่นะครับ ปูปูมีกลิ่นไหม
นิดนึงค่ะไม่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 มาก
ฮะ เหรอ
กำลังดี
ไหนดูสิ
โอเคไหมคะ
อืมได้ได้มันไม่ได้กลิ่นมะกลิ่นเหม็นมันเป็นกลิ่นของปูอ่า
อืมมันไม่เหม็นไม่เหม็น อืม
กระดองไม่เอา
กระดองไม่เอานะคะแต่บางคนก็กินแต่ว่า
ทิ้งทะเลไปแล้ว เหรอ
ส่วนใหญ่ไม่กิน
อืม ออกดำๆนิดนึง ใส่แค่ครึ่งตัวมั้งอ๋อ ส้มตำอร่อยๆนี่ปูจืดนะ ปูจืด
อ่าอันนี้ปูจืดค่ะกลิ่นจืด
นี่ปูจืด มันจะมีปูสองแบบปูจืดปูเค็มแต่ทางอีสานเนี่ยเขาจะกินปูนี่นะปูนา
อืม
ปูนาแล้วก็ไปต้มด้วย
อ่า
ผมไปที่ขอนแก่นนะครับไปบ้านน้องอูนะ ก็ไปกินร้านหนึ่งอร่อยมากเผ็ดสะใจเลย ไปดูได้ในคลิปนะฮะร้าน ต้นม่วงลาบเป็ดนะฮะโอ้โหส้มตำสุดยอดนะครับพริกทั้งนั้นใส่มะเขือด้วยนะ อ๋อนี่สีสัน อืม อันนี้ตั้งชื่อว่าชื่อคลิปว่าอะไรดีครับ
ส้มตำสูตรฟิว Channel ไปเลย
<laughs> ส้มตำสูตรคิว Channel กลางทะเลอ่าวไทยนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับประประประเมินราคา
อันนี้ต้องประมูลค่ะ
ประมูล โอ้ต้องประมูลเหรอ
<laughs> ต้องประมูล ต้องให้พี่โจชิมว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้ ชิมชิมชิม ชิมก่อนชิมก่อน โอ้ เรือมันเอียงเอียงหน่อย
พอจะ
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าต้องกินคำใหญ่ๆอุ้ยนี่นี่ตอนปลาร้า กินน้ำตำต้องกินตอนใหญ่ๆ คำใหญ่ๆสะใจเลยครับ
เป็นไงคะรสชาติ
อืม
เหมือนส้มตำไหมคะ
เหมือนส้มตำพอไปวัดไปวาได้ครับใช้ได้เลยครับ
เนอะ
อร่อย ส้มตำมันจะกรอบ
มะกอมันกรอบ
ๆมะละกอกรอบ เครื่องครบ พวกไปดำน้ำยิงปลาไม่ได้กินครับ SunitJo สบายน่ากิน ปลาเยอะครับข้างๆเรือเนี่ย เดี๋ยวคู่ไปนั่งตก จ่ายข้าวเหรอ ลองกินกล้ามปูด้วย อืม อืม ปูมันเค็มหน่อย ได้ปลาป่ะ ครับอร่อยมากส้มตำกลางทะเลครับสุดยอด ผมไปตกปลาต่อแล้วกันสวัสดีครับ